ทีนี้มาบุรีรัมย์บ้างขึ้นโดยเจซิมสัน เจ โยกแล้วไหลมาให้กับปาติโยเปิดทางขวาโล่งๆของคาเมโลจออย่างนี้ก็1-0เลยครับถ้ามีธงลำหน้าโอ้อากาเมโลยิงต่อเนื่องแล้วครับแบบนี้
1-0ครับบุรีรัมย์ออกนำแล้วดูกันครับว่าล้ำหน้าหรือเปล่า อุ้ย
จากเหลี่ยมแรกเนี่ยเหมือนจะครึ่งตัวเลยนะครับแต่ว่าธงเห็นว่าจะธงผู้ช่วยไม่ได้ขึ้นมา
ครับ เดี๋ยวต้องดู มุมแรกก็ชัดที่สุดนะครับเดี๋ยวต้องดูว่ามีอีกมุมหนึ่งที่ชัดกว่านี้หรือเปล่าแต่ตรงนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นความเหนือชั้นของเขานะครับดูจังหวะแตะด้วยขวาครับ โอ้โหติดมือนิดนึงนะครับแต่ก็ยังเข้าทางครับ เนี่ยครับ ปัดได้จริงแต่บอลมันยังไม่พ้นนะครับแท็บอินนิ่มๆเลยครับไอ้มีธงก็ขึ้นนำแล้วครับเจ้าตัวก็คงก้ำกึ่งครับยิงเสร็จแล้วหันไปมองผู้ช่วยนิดนึงก่อนจะ
ธีรทร ตักมาเสาแรกเปลี่ยนทางโอ้โหมีตัวคุมเส้นแต่เอาไม่อยู่ 2-0 แล้วครับทางบุรีรัมย์มีตัวโฉบมาโขกที่เสาสอง กลองจับมาที่ คาเมโรกอนซาเลสแหละครับโอ้โห
นาทีที่ 49 นะครับทำได้ครับ ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับลูกเปิดเต็มมุมของธีราทร ได้โหม่งก่อนแล้วนะครับจากชิติพัฒน์แต่ ตัวประกบตรงนั้นครับสุรเชษฐ์
อ๋อ
พยายามจะฟ้องว่าแฮนด์บอลครับเดี๋ยวดูว่าโดนจริงหรือเปล่าครับปึ๊บ
ไม่แฮนนะครับแต่ว่าเป็นจังหวะที่ชิติพัฒน์ได้โขกนะครับแล้วมาซ้ำโดยกาเมโลถึงว่าตัวคุมเส้นนึงเคลียร์ไม่อยู่
ไม่มีอะไรครับ ครับ
พอโดนกาเมโลมาโฉบตัดหน้า
ไปแล้วครับปาตินโย
หนีสุรเชษฐ์ซึ่ง ไล่ไม่ทันแล้วมาตรงนี้โอ้โห ผู้ตัดสินจุดโทษเลยครับ แล้วมาดูพานุวัฒน์ไฟไหล เหลืองครับ นี่ครับจริงๆครับมีสุรเชษฐ์ห้อย
ก็มีใช่ครับอยู่ในลายนะครับ แต่ลูกนี้ก็ชัดเจนนะครับ
สัญญาณมาแล้วครับดูปาตินโย
โอ้โห
เฉียบขาดมาก3-0เลยครับ
ก็ปิดไปนะครับวันนี้3ลูกมาจาก2กองหน้าเลยครับ